ตอนนี้ฮอดหลังเวทีแล้วครับพี่น้องครับ นี่หน้างานนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ เป็นงานวัดเนาะ เวทีแล้วหาหมอง หมองอยู่หมองเซาดีกว่านะ บ้านข่อยอยู่ไสล่ะพี่น้อง อันนี้บ้านกอไก่ กอไก่ตาตา สวยงาม เต้นสีสวยโอ้ยวันนี้ยกซดมาด้วย ข้างหลังเวทีมีห้องน้ำพร้อม เลิศเลิศเก๋เก๋ ร้าเดอะเวิร์อันนี้บ้านพระเอกต้นนะครับ ต้นมาถึงกี่โมง
มาถึงงานสี่โมงเช้า
ฮะ
วันนี้มาถึงงานสี่โมงเช้า
กี่โมงเช้า มานอนที่นี่ใช่ไหม
<laughs> นอนแล้วก็หนาวมาก
เหรอว่าพี่ฉันมุดดินแดงมาว่าหันนี่ ทางทางลัด แม่อบตพวงกับคุณหลุมโอ้ คุณหลุม เฮ้ยเจไรมาไปนี่
ก็นึกว่ารถ
บ้านเจไรนี่เบอร์นี่
รถจะมารับเบิดเหรอเจ้าของก็ได้ลงก่อนรถ
โอ้อันนี้นอนอีกแล้ว ได้อะไรกิน
จ้า
ว่าได้เกาะ
กูฟอนอ้อมเวทีอยู่ติเนาะ
ฟ้อนตัวนอกก็อาบน้ำแม่ต้องฟ้อนก่อนนี่
ผู้ใดว่าจะว่าอาบน้ำ
ฮะ อาบไป
มีคนเอาของมาฝาก
แต่หมกก่อน
ไหนครับ
มีคนเอาของมาฝาก
แล้วผู้ใดไปย่างสุยมันอีก
อ๋อครับ ผู้เดียวของมาฝากเนาะ
โอ้โอ้
พี่การใช่
อ๋อผมบอกแล้ว
พี่หลอก
แล้วไปยางหาอยู่บุญ
เอา เจ๊ไรอยู่ไสล่ะ ไหนล่ะเจ๊ไรอยู่ไหนอ่ะ หาบ้านไปก่อนอันดับแรก บ้านเกสุปตามีขน บ้านอั่งเปาก็จะอยู่เต็นท์ขนอยู่ตรงไหนมุมก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ เอาเอาไปใส่ไว้เลย อ่าคอนเทนต์ก่อน โอ้ยปวดแขนลายแขน มีมื้อนี้เขาคือจืนแถมองอยู่เฮานี่มื้อนี้ แม่หนูมาตาม จี พี เอส จี พี เอส พาหนูมาอันทางดินแดงแหม่ เออ บูดินแดงมาแบบนี้มาเจอรถเกตรถรถดำอีกว่ามันสิมาบ่ได้ มันลัดมาแหม
จี พี เอส เฮ็ดเสร็จหลาย
โตดีนี่จัดการมันนี่ บัดนี้ก็ถามไทถามไทบ้านมาตลอดทางย่านว่าบ่แม่น พอแม่นอยู่ลัดไปนี่ล่ะว่าสิ <laughs> มาฮอดยังบ่มีหม้องจอดรถอีก ขอจอดนำไทบ้านเขาเจ้า เขาเจ้าก็ใจดีให้จอด แม่กุ้งหมู่เจ้ามาทางดีแม่นบ่
ทางไหน
เอาข้อยคือลัดมาทางดินแดง
เอา จะมาข้างหลังเห็นบ่
เออ
โอ้ย
ทางดินแดง
ฝั่งนี้มันใกล้กว่าสิบโล
ฮะ
ฝั่งนี้มันใกล้กว่าสิบโล
ฝั่งดินแดงเนี่ย
อ่าต่างกันต่างกันสิบโล
อ่า แต่ว่าทางทางดีคือมันอ้อม
ทางดีคืออ้อมสิบสิบสามโลทั้งเบิร์ดอ่ะ
อา
มันต่างกันสิบวันสิบสิบสองโลแต่ว่าเบิร์ดสิบสามโล
แต่ว่าข้อยมาทางลัด
ฮะ
ทางดินแดง
ทางนี้แดงกับสิบสิบถ้าถ้าแดงนั้น
ทางดินแดงมาหกโลเอง
เออนั่นแหละมันใกล้กว่า
มันใกล้กว่าข้อยก็เลยมาทางดินแดง
ใกล้กว่า
แทมแทมแทม
แล้วก็ว่าธุระ อุ๊ย เจ๊ไรมีอะไรมาฝากน่ะ
แทมแทมแทม
อุ๊ย ตื่นเต้นร้ายสิไปเปิดดอก
แทมแทมแทม จากนิวยอร์กซิตี้
ขอบคุณพี่ตั๊กนะครับ
แมน
ขอบคุณพี่ตั๊กจากนิวยอร์กเนาะ
ดูสิ
แต่อั่งเปายังไม่เปิดหรอกเดี๋ยวจะไปเปิดในเต็นท์
ว้าไอ้เป๋าไอ้เป๋า
ฮะ
เบิ่งฝนมึงด้วยนะ
โอ้ย
เออ
ฝนดูซะอีก
มันคือตกฟังหุ่นมันคือตกฟัง
โอ้ย
เจ๊ไร อั่น บ้านเจ้า อั่น บ้านเจ้าเขาเจ้า อั่น หยอกกันดีบ่
ก็โอเคอยู่นะ
ติ คือมันหลืบแท้ เอ้า มันอยู่ในหลืบแท้ เอ้า
ฮะ
มันเป็นงานอิหยังนี่
อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่บ้านพี่บ้านพี่ห่างนี่สิบห้าโล
รู้อยู่ รู้อยู่ มันเป็นงานอิหยังซั้นนี่
ก็บ่ฮู้คือกัน
อยู่ในหลืบแท้
ต้องคุยกับป๋าช่วย
ข้อยก็มาจาก อั่น ข้อยข้อยก็มาจาก
งง
อั่น
เดี๋ยว
อั่นบ้านจอห์นนี่ว่าหั้นนี่
เดี๋ยวจะมาหาอยู่
โอเค
อ่าละน้อยอยู่ทางไหน
น้าน้อยไม่รู้ว่ามาถึงหรือยังนะ
น้าน้อยเต็นท์ข้างล่างหน้ารถ
อ๋อ
ได้ข้างหน้า แต่บ่รู้ว่าลาน้อยมาฮอดไป
โบ้ล่ะฮะโบ้วัชระล่ะ
ยัง ยังไม่
โก้วัชระเต็นท์อยู่หลังรถ
ขอบคุณเจ๊ไรนะครับสำหรับของ
จ้ะ
เดี๋ยวอั่งเปาจะไปเปิดในเต็นท์ว่าจะเป็นอะไรนะครับ อันนี้สาวสโนว์เบล คือเป็น outdoor เอามีกุ้งสถานที่หม้อง เจ้าคือเลิศแท้หม้องนี้นะ นี่แหม
อะไรหรอ
หม้องกางเต็นท์เจ้าคือเลิศแท้ เจ้าคือบ่เอาข้อยมาดอยไว้หม้องนี้แหน่
ก็นางเอกได้นี่นะ
โอ้ย บัดได้แท้เรื่องหม้องดีดีเอาไว้แต่เจ้าของนั่งเนาะสู
นางเอกได้นี่นะ
เบิ่ง
มารถโซนโตแล้วจ้า
แม่นตลาดนัดโคกระบือหรืออิหยังนี่
มีกล่องโฟมขายไหม ห้าชิ้นยี่สิบลูก
ปื๊ด
เปิดเอาเลย
นี่แหม บัด บัดหม้องดีดีบัดมาลี้อยู่นี่เจ้าของนะ เอาของผู้อื่นไว้หม้องจื้นจื้นสูนแท้ สาวสโนว์เบลก็อยู่ใต้ต้นบักม่วงก็มีบ้านหลังอยู่ข้างข้างพร้อม กางบ่เต็นท์มื้อนี้
มีคอนโดส่วนตัวบริการ
บ่กางติ
ห้าชิ้นเลยห้า
เออ
ห้าอันเนี่ยหนึ่งสองสามห้าเนี่ย
โอ๊ย ธุรกิจใหม่ ขายกล่องโฟม คุณแม่ได้หยังสู่ลูกลูกกินน้อจ้า
พี่เปากินข้าว
ปิ้งไก่อ่อมไก่ส้มตำ
ไอเปากินข้าวครับ
มา
ตำเองแม่นบ่นี่
เขาด้วยพี่น้อง ตำเอง ส้มตำน้องปลา
ส้มตำ
แซ่บ
วงสาวน้อย
สุดๆ มาไหมลูก มาเร็วนอนมากินข้าวละ
กินหรือเปล่าไอเปากินหรือเปล่า
ยัง แต่ แต่ว่ากินมาแล้ว กินอยู่บ้าน อั่น จอห์นนี่มือปราบนั่นแหม ไปแวะ อั่น ถ่ายรูปซื่อซื่อ
บอกมาเร็วมาลูกมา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 
แลนด์มาร์ค มนต์ขี้ดินแห้งมาว่าซั้น หนาวคือเก่าแม่ สิบเจ็ดองศาคือเก่า แต่ว่ามันจะไม่ลมแค่นั้นแหละ มันบ่ลม มันบ่ลมคือตลาดเจริญศรี เวทีก็น่าจะเสร็จแล้วครับ บ้านอยู่เลิกแรงพี่น้อง
ทาง
ทางพี่เขาก็ขึ้นหน้าแล้ว
สวัสดี
เอาเธอนั่งกับผู้ใดน่ะ
บีมแล้วก็หวาน
ฉันคือเห็นแต่วิญญาณ
นั่งสองคน
ฮะ
ส่วนมากจะมีแต่คนถามว่า
นั่งกับผี <laughs> ข้าวน้ำหวาน
นั่งอยู่จักคน แต่ว่ากินอันนั้นเด้กินของแข็งบ่กินของเหลว
คือว่าจั่งซั้น
หมู่บ้านกับบักทั่วบักทั่วกรอบ
บ่ กินอันนี้บ่ในบักขาม
กินอันมื้อก่อนนั่นว่าอยากกินลูกชิ้นเลยเอาอันปลาระเบิดมาให้ว่าหยำบ่ได้มันเหนียวแต่ว่าไปซื้อมาใหม่สองถ้วย
กินบ่ เออ
กินผู้เดียว
ให้กินบักลำไย ถ้าบัดนี้พาลูกกินหยังน้อ กิน
กินข้าวถือขี้ยสูบังหัน
ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่
หยดนภา
เอาติ
ป๊อปค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวไปอัตตักกับข้าวไม่ซ้ำ
ฮะ
ไปตักกับข้าวไม่อยู่
ติ
น้องเขาเขาเจ้าทีมขี้ยสูลงมาถือเมื่อกี้
เออ หาลูกหา
เขาเหลือเบิ่งแน่ หัวงอกหัวดำอยู่
หัวงอกหัวดำใส่ ใส่น้องเขาเจ้าอีเสื้อแดงแดงนี่ติ เอาติ
ยังไงเขากินเขาดีๆยังไงมันนวลกี่กล่องยาสูบแล้วมันในน้องกินคนมันเลย
ปล่อยทำไม
บอกได้บอกเงี้ยไปบ้างเหรอ
เออ โอ้โฮ อากาศหนาวเย็น หลายๆคนก็นะครับ พี่เก๋ จัดของไป แต่ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ย ของฝากจาก อ่า นิวยอร์ก จะไปเปิดเบิ่งก่อน สมตานิวยอร์กพี่น้องไปเบิ่งของขวัญดีกว่าว่าเพิ่น ฮะ อะไร
ไหนอะ
นี่ไง นี่ฉันจะไปดูของขวัญจากนิวยอร์กว่าเขาส่งอะไรมาให้
ใช่
ขอบคุณพี่ตั๊กนะครับจริญญาจากนิวยอร์กนะครับ เราจะมาลุ้นว่า
โอ้ย
จังถ่ายให้หน่อยว่า
โอเคปะ
โอ้ยมือเหนื่อยให้เนี่ยชวนน้องไปสิ
ถือให้หน่อย
ไปไปดู
เรียนเราจะมาลุ้นว่าของขวัญจากนิวยอร์กเป็นอะไรนะครับ
อุ้ยค่ะ
โอ้โหตื่นเต้น
เดี๋ยวดูก่อนค่อยไป
โอ้เห็นล่ะซ่องขาวขาวเขาจี
อะไร โอ๊ย มึงส่งของจีมาจากนิวยอร์กคุณตีกูศูนย์แท้
เดี๋ยวค่อยไปอุ้ยเกลียดสีเดียวลูกสาวอะเดี๋ยวค่อยไปอีน่ะ
หนึ่งชิ้นโอ๊ยโอ้
ไอโฟน
จัง ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็น
ครีมน้ำหอม
ฝากให้อังวีคาวินคายด้วย จากนิวยอร์กนะคะ อันนี้ของแท้นะครับ อันนี้หนึ่งชิ้นละ
ก็เงินเขาจี
เอากินไม่ดี
ทำไมกูอยู่ตบยินดูเยอะเลยเขาจี้เอียงอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยน้ำหอมอุ้ยวันที่
อุ๊ยอะไรอ่ะ
หนูใช้เลยพี่เปา
วิกตอเรียซีเคร็ต
Japan Cherry
เมื่อฉันใช้เลยฉันใช้สีอันนี้สี
Blossom Blossom Blossom
สีน้ำเงินเห็นไหม
น้ำหอมใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฉีดชุด
บอส
น้ำหอม
Bath and Body Work
อ๋อเอาไว้ฉีดชุด
คืออะไรอ่ะ
ฉีดชุดฉีดน้ำหอม
สเปรย์ฉีดเสื้อฉีดอะไร
ไม่หอมนะ
ไหน
ของหนูสีอันนี้
หอม
แบบเลิศ
ขอดูหน่อย
ไหนเอามาลองฉีดสิ
อุ๊ยมีอีกอันนึงอันนี้อะไร
ไหน
ครีมอาบน้ำ
Japanese Cherry อันนี้เอออันนี้ครีมอาบน้ำ
อุ้ยกลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนแต่โจเลยอะ
ไหน เห็นไหม
แต่โจหรือซอฟอะ
มันเป็นน้ำหอมเหรอ
อืมฉีดชุดได้หอมมาก มันใช้ฉีดอะไรวะเนี่ย
เออมันเป็นน้ำหอมนะ
กลิ่นใครอะกลิ่นคุ้นๆว่ะพี่เปา
แต่อย่าฉีด แต่อย่าฉีดเยอะมันมันหอม
เปลืองวะ
แต่ว่าเนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณพี่ตั๊กนะครับจากนิวยอร์กนะ
กูนอนอยู่เนี่ยไม่ไป
มีสองอันเหรอ
ครับ พี่ตั๊กว่ามีเงินสอดมานะแบบพี่ตั๊กคนเหมือนกัน มีปั๊บแต่ว่าอันนี้คาวินคายคือน้ำหอมใช่ไหม
ไปลองแตะกุดู
กางเกงในหรือเปล่า
บ้า
โอ้ยน้ำหอมฝากให้อั่งเปา
แกดูสิ
แกะดูก่อน
มันต้องเป็นสีขาวแน่เลย
เนี่ยเขาต้องเอาราคาออกถ้างั้นมันจะเสียภาษี
จะค่อยไปเนาะลูกสาวดึกๆคานเดินแล้วนะ กี่โมงเราจะไปลุ้นหวยนะ
อืม
ฮานอยเหรอ
เอาก็แบบว่า
อืม
วิน้ำหอมแหละแก
โอ้ขึ้นหลายตัวเนี่ยเลือดแท้
ว้าว สวยมาก Brexit คือคาวินคายนะคะน้ำหอมสวยแบบ น้ำหอมยี่ห้อนี้
ออกเสียงแบบพี่เพชรชี่สิ
คาวิน
คริสเตียนลาบูตองวาซัน
<laughs> ลาบูตอง
คาวินคาย
รองเท้าพื้นแดงที่
รองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝัน
ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝัน
นางแบบและเหล่าซูเปอร์โมเดลใช้เดล
อันนี้ต้องเวลาเราฉีดทดลองเราต้องฉีดเข้าตรงไหนเนาะ
ฉีดเข้าหลังมือค่ะ
ฉีดนี่แล้วก็ จางฉีดไหมปึ๊บแล้ว
ไม่
เป็นตะกี้
เอ้าหอมไหมลองฉีดดูได้ตัง เป็นยังไง
หอมอยู่พอแล้วไม่ต้องฉีดแล้ว มันได้กลิ่นแล้ว
คือมันได้
มันเริ่มขิวแล้ว
เหมือน เหมือนกินกุหลาบเลยอะ
ได้อยู่เนาะ
อุ้ยหอมมาก
หอมเนาะหอมหอม
เย็นมาก
อืม หอมมากอะ
มันเป็นน้ำหอม
ตอแหลไหมหอมมาก
หอมจริง
หอมจริงใช่ไหม
ดูออก
อุ้ยหอมมาก
เดี๋ยวว่าแต่ว่าต้องปล่อยให้นานๆก่อนนะถ้าฉีดตอนแรกมันจะฉุนนิดนึงแต่ว่า
เป็นน้ำหอมยั่วยวน ไม่ฉุนหรอกมันหอมเลยแหละฉีดแรก
ให้มันเซ็ตตัวก่อน
โอเคได้
ๆแต่ว่าเออ
นะครับ
สีไฮโซมากนะ
คือแบบกล่องได้มากแพ็กเกจได้
กลิ่นไฮโซ
นะครับ
โบลักสีดำปะ
ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับน้ำหอมจากพี่ตั๊กจริญญาจากนิวยอร์กนะฮะเมรินนิวยอร์ก
เมรีหนองจอก
มีนบุรีหนองจอก
โอ้ย โอเค เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเก็บไว้ใช้ เฉพาะเวลา ไปงานดินเนอร์เอา ขอบคุณนะครับอันนี้คือแพ็กเกจมาจาก
สวยไหมครับเนี่ย
นิวยอร์กนะครับอันนี้คือจะมาเป็นถุงแบบนี้เลยนะฮะ
ขี้เกียจเดินนะ
โอ้ยต่างกูกับห้องแต่มาหอดบังคับมึงกระส่วนกูยางอีกแล้ว
อันนี้ก็เป็นครีมอาบน้ำเนาะอันนี้ก็จะน่าจะเป็นไอ้น้ำหอมฉีดชุดเนาะ
ไปเดินดูเต็นท์คนอื่น
อันนี้เนาะเนาะ
ได้
โอเคครับขอบคุณนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ